ปล่อยครับใจเย็นครับผมโอเคครับตัด J ไอตัด K ไปเต็มกระดานและจังหวะนี้ตัวคูณมาตัด Q ไปและตัวคูณมีอีกสองตัวตัด J ไปอีกครับโอ้โหและตัวคูณเต็มกระดานและจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเต็มกระดานครับผมตัดสิบไปครับและตัดประกาศไปอีกครับโอ้โหเมื่อกี้ สี่พันสองร้อยบวกเก้าร้อยโอ้โหรับเหนาะๆครับผมหืม แตกกันแบบกระจุยกระจายบึ้มบั้มซัมเบ้เมื่อกี้ โหสุดจริงถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถ add ไลน์มันเล่นได้นะครับผม add ไลน์มาที่ แอทเก้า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  ยูฟ่าหรือ แอทเก้าสี่ตัวยูฟ่านะครับว่าเว็บนี้เขาแจกหนักจัดเต็มนะครับผมรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับได้เงินกับกำไรกลับไปกระเป๋าไม่ว่างเปล่าไม่หลงเหลกแน่นอนครับได้เงินกลับไปแน่นอนครับเว็บนี้เขาของจริง สามารถ add ไลน์มาเล่นกันได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมวิถีแห่งกิเลนนะครับผมเราจะมาลองดูกันว่าวิถีแห่งกิเลนเนี่ยจะพาผมไปถึงดวงจันทร์ได้หรือเปล่านะครับไปครับผมตาละยี่สิบบาทแปดสิบตาครับผมเปิดมาก็ตัด K ไปก่อนเลยครับแปดบาท ตัด A อีกแปดบาทนะครับจังหวะนี้ และมีอะไรต่อไหมโอ้จังหวะนี้ตัด J ไปอีกสี่บาทและ scatter เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าครับเข้าหรือเปล่าโอเคครับโอ้โหครับ scatter เข้าครับ แม่เปิดมา scatter ก็เข้ากันเลยทีเดียว แหมสุดยอดจริงๆครับจังหวะนี้ ไปครับผม อ่ากี่รอบเอ่ยเก้ารอบกับคูณสามเริ่มต้นครับผม จัดไปครับจัดไปขอแบบ บึ้มบั้มซัมเบ้นะกินเลนนะ จัดไปครับรอบแรกมาไหม ตัวคูณมาครับผมแต่ว่าไม่ตัดอะไรสักตัวและรอบที่สองก็ยังไม่มาครับผมใจเย็นๆนะครับและจังหวะนี้ตัดประกาศไปยี่สิบบาทครับผมและมาอีกไหมไม่มานะครับผม <coughs> แหมต้องใจเย็นนะครับแบบนี้ ตัดอะไรอีกไหมเอ่ย ไม่ตัด <coughs> แม่ได้บวกหนึ่ง free spin และตัดกบไปครับห้าสิบสี่บาทคูณสี่ สองร้อยสิบหกบาทและจังหวะนี้บวกอีกหนึ่ง free spin และเหลือฟรีอ่าสี่ free spin นะครับผม ลิ้นพันไปหมดเลยฮะ บวกอีกหนึ่ง free spin ครับผม ยาวไปครับยาวไปโอ้โหตัด K ไปยี่สิบสี่บาทคูณเจ็ดครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนั่นเอง และจังหวะนี้มีอะไรตัดมาต่ออีกไหม K ไม่มาครับจังหวะนี้คูณสิบไปแล้วเลยอีกสามรอบนะฮะ จัดไปครับ เท่าไหร่แล้วเอ่ย คูณมาครับเก้า เก้าคูณสิบก็เก้าสิบนะฮะและสิบมาจังหวะนี้เต็มกระดานครับเก้าสิบหกบาทคูณสิบสามครับผมหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้โหสุดยอดโอบาเจ้าโอ้ my god เป็นไงล่ะครับ เปิดมาก็แตกกันเลยทีเดียวถ้าใครสนใจสามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอทเก้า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  ยูฟ่าหรือ แอทเก้าสี่ตัวยูฟ่านะครับผม ผมบอกเลยว่านาทีนี้เป็นนาทีทองนะครับผม สามารถมาเล่นกันได้นะฮะเกมกินเลนนะครับผมรับรองว่าได้เงินกลับไปทุกๆคนทุกท่านแน่นอนกระเป๋าไม่ว่างเปล่าแน่นอนครับทุกคน ไปครับผมเหลืออีกสอง free spin สุดท้ายนะฮะผม จัดไป มาไหม จะมาอีกไหมโอ้โหตัวคูณมาครับเสียดายสร้อยมากเลยพี่ โอ้โห นิดเดียวเองครับท่านผู้ชม แม่ ได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็โอเคอยู่นะฮะ ชิวๆไป ไปต่อไปเลย โอเคครับตัด J อีกสี่บาทฮะ จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงตัดสร้อยโอ้โหและ scatter เข้าอีกแล้วฮะท่านผู้ชมและตัด K ไปสิบสองบาทและจังหวะนี้ตัดอะไรบิ๊กไหมตัด Q อีกสองบาทอือหือจังหวะนี้ตัวคูณมาตัดประกาศไปอีกยี่อ่าร้อยยี่สิบบาทนะครับก่อนไป scatter นะฮะโอ้โห ถือว่าทำได้ดีนะฮะอ่า จัดไปครับแบบนี้เท่าไหร่เอ่ย สี่ free spin กับคูณคูณสองนะฮะเริ่มต้น จัดไปครับผม จัดไปอย่าให้เสียไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะฮะน่า ไปครับผม มาไหมโอเคครับตัดประกาศไปแปดบาทและจังหวะนี้ตัดอะไรอีกไหม ไม่มานะโอเคครับบวกอีกหนึ่ง free spin ไปครับผม ปล่อยให้ยาวไปครับยาวยาว โอ้โหไม่มีอะไรตัดมันยังนิ่งอยู่โอเคครับสร้อยมาครับสิบแปดบาทฮะและจังหวะนี้อะไรมาตัดอีกไหมเอไม่ตัดนะครับผมเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับและจังหวะนี้บวกอีกหนึ่ง free spin นะฮะ และยาวไปครับจังหวะนี้ เงินมาถุงเงินมาโอ้โหถุงเงินไม่ตัดน่าเสียดายมากๆเลยนะครับและตัด K หรือตัด A ไหมไม่ตัดอีกแล้วฮะโอ้โห แม่โอเคครับตัด K ไปยี่สิบสี่บาทคูณห้าร้อยยี่สิบบาทนะฮะจัดไปครับโอ้โหตัด J ตัดสิบ สิบสองบาทคูณอ่าแปด อ่าคูณเจ็ดนะครับโอ้โหครับผมและจังหวะนี้กี่เก้าสิบบาทครับผมคูณอ่าโอ้โหไม่ทันแล้วฮะ แม่ ตัดกันกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวเวลาตัดก็ตัดกันมารัวๆฮ่า สุดจริง ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมแอดเก้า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 ยูฟ่าหรือแอดเก้าสี่ตัวยูฟ่านะครับมีแจกมีอะไรโอ้โหและตัดอีกครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทและบวกอีกหนึ่ง free spin และจังหวะนี้ไงเลขสิบมาอือหือสิบขาดแค่ J ขั้นตัวเดียวนะเอ้ย K ขั้นตัวเดียวนะถ้าเกิดไม่มี K ขั้นนี่รับรองว่าโอ้โหได้หลายพันนะครับทุกคน แม่ มาถึงคูณสิบสามแล้ว <coughs> เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับผมไปครับบวกอีกหนึ่ง free spin และจังหวะนี้ครับตัวคูณมาพร้อมกับสร้อยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทฮะและมาอีกไหมไม่มานะฮะโอ้โห แม่คูณก็คูณเยอะแล้วนะโอ้โหครับบวกอีกหนึ่ง free spin ครับแบบนี้ต้องยาว ยาวแล้วครับยาว มีอีกไหมเรือไม่ได้เรือครับไม่เป็นไรฮะ และจังหวะนี้ยังไงครับ อ่าก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า bet ตาละยี่สิบบาทนะครับ ไป เราต้องไปต่อกันแล้วล่ะ อืม จัดไปครับ จังหวะนี้ ฮึบ ฮึบ มาแน่ กินเลนมาแน่ วันนี้กินเลนมาแน่ โอ้โหครับ ตัดสิบไปครับห้าบาท และตัดสร้อยไปอีกหนึ่งร้อยบาท และตัวคูณมาจังหวะนี้ยังไง ตัดเคไปอีกร้อยยี่สิบบาท และจังหวะนี้ยังไง โอเค ไม่มีอะไร และตัด J ตัด K ไปครับยี่สิบห้าบาท และตัดอีกไหม ไม่ตัดครับ และตัด J ไปอีกรอบหนึ่งครับผม โอ้ไม่เอาตัดสร้อยไปอีกสี่สิบห้าบาทครับ จังหวะนี้ และยังไง Q มาตัด Q ไปอีกยี่สิบบาท และสิบตัดสิบไปอีกหกสิบบาท และตัวคูณมาสองตัวจังหวะนี้ยังไง โอ้โห ไม่ตัดนะฮะ น่าเสียดายมากๆนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ และตัด K ไปอีกสามสิบบาท และจังหวะนี้ตัดถุงเงินไปอีกสามสิบบาท และอะไรจะเกิดขึ้น และอะไรจะเกิดขึ้น โอเคครับ ตัด K ไปหกสิบบาท และตัด J ไปเต็มกระดานครับอีกสี่สิบบาท และตัวคูณมาสองตัวจังหวะนี้ตัดสิบไปครับสี่ร้อยแปดสิบบาท และตัวคูณมีอีกสองตัวตัดอีกไหม ไม่ตัดนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก และและโอโอเคครับผมตัดสร้อยไปอีกสามสิบบาทครับผมตัด J ไปยี่สิบสอง จุดห้าศูนย์บาทนะฮะ โอเคครับ ปล่อยครับใจเย็นครับผม โอเคครับตัด J ไอตัด K ไปเต็มกระดาน และจังหวะนี้ตัวคูณมาตัด Q ไป และตัวคูณมีอีกสองตัวตัด J ไปอีกครับ โอ้โห และตัวคูณเต็มกระดาน และจังหวะนี้ยังไง โอ้โห เต็มกระดานครับผม ตัดสิบไปครับ และตัดประกาศไปอีกครับ โอ้โห เมื่อกี้ สี่พันสองร้อยบวกเก้าร้อย โอ้โห รับเหนาะๆครับผมหือ แตกกันแบบกระจุยกระจายอะบึ้มบั้มซัมเบ้เมื่อกี้ โหสุดจริง ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถ add ไลน์มันเล่นได้นะครับผม add ไลน์มาที่ แอทเก้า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 ยูฟ่าหรือ แอทเก้าสี่ตัวยูฟ่านะครับ ว่าเว็บนี้เขาแจกหนักจัดเต็มนะครับผม รับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ได้เงินกับกำไรกลับไปกระเป๋าไม่ว่างเปล่าไม่หลงเหลกแน่นอนครับ ได้เงินกลับไปแน่นอนครับ เว็บนี้เขาของจริง สามารถ add ไลน์มาเล่นกันได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ไปครับต่อครับตัด K ไปครับสิบบาทฮะจังหวะนี้และตัดผักกาดไปอีกยี่สิบบาทครับผม และจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไม่ตัดสิบครับตัด K ยี่สิบบาท และจังหวะนี้ตัดถุงเงินไปเจ็ดสิบห้าบาท และตัวคูณมาสองตัวจังหวะนี้ตัด K ตัด A ไปและเก้าสิบเจ็ดตัด K อีกรอบหนึ่งครับผมเต็มกระดานและคูณในกระดานแบบนี้ตัดผักกาดไปอีกครับผมและขาด scatter แค่ตัวเดียวนะครับจะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าจังหวะนี้ไงโอ้โห scatter ไม่มาแต่ช็อตเมื่อกี้ได้เยอะมากเหมือนกันนะครับผมโอ้โห สุดยอดสุดปังอลังการสวยงามพระรามแปดกันเลยทีเดียว ไปครับไปต่อครับจังหวะนี้ตัดผักกาดไปยี่สิบบาทครับและจังหวะนี้ scatter มาครับตัด J ตัด K ไปและ scatter เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แม่ มันสุดยอดจริงๆเลย อันนี้มันมากนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เล่นแล้วแบบมันมันมากสนุกมากเลยนะฮะ จัดไปครับผม อ่าแปดรอบกับคูณสองครับผม ไปครับ จัดมาตาแรกตัดสร้อยไปเก้าสิบบาทครับผม และตัด J ตัด A ไปสามสิบห้าครับ คูณสาม หนึ่งร้อยห้าบาท และตัดอะไรอีกไหมตัดสิบกับตัด K สามสิบห้าคูณห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม และตัวคูณมาสองตัวแบบนี้ ตัดสร้อยไปครับ ตัดสร้อยกับตัด K ไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท และตัวคูณมาอีกสองตัว ตัดอีกไหมตัดประกาศไปอีกแปดสิบบาทครับผม คูณเก้า เจ็ดร้อยยี่สิบครับ จังหวะนี้โอ้โหสวยงามพระรามแปดครับผม เปิดมาก็บึ้มบั้มซัมเบ้กันเลยทีเดียว โอ้โห ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ ไลน์ add นะครับ add มาได้เลย add มาได้เลย รับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ไปครับ แบบนี้ต้องต่อแล้วล่ะ จัดไปครับผม อะไรอีกไหม ไม่ตัดอีกนะฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ช็อตแรกมาตัด K ไปครับผมช็อตนี้ หกร้อยหกสิบบาทฮะ และจังหวะนี้ยังไง และจังหวะนี้ยังไง โอเคครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัดไปครับอีกสามสิบบาทคูณสิบสาม สามร้อยเก้าสิบครับผม และตัดอีกไหม ตัดสิบอีกสิบบาทคูณสิบห้าอีกร้อยห้าสิบบาท และตัดอะไรอีกไหม ตัด K ไหม ไม่ตัดแม่ น่าเสียดายซะจริง และไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหลือหนึ่ง free spin สุดท้ายนะครับผม ตัด K ไปครับผม อีกรอบหนึ่งอีกรอบห้าร้อยสิบบาท และตัด J ไหม ตัด J ไปอีก ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ได้เป็น สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท และตัดอะไรอีกไหม ตัดประกาศไป ยี่สิบ บาท คูณ ยี่สิบเอ็ด เป็น สี่ร้อยยี่สิบ และตัดอะไรอีกไหม แม่ ไม่ตัด ไม่ธรรมดาเฮ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ย แม่ สุดยอดจริงๆนะครับ <coughs> และหนึ่ง free spin สุดท้ายแล้วครับผม แม่ มันจริงๆ ทำเป็นเล่นไปกินเลนพาไปถึงดวงจันทร์แล้วเนี่ยวันเนี้ยโอ้โห เอาเรื่องกับเบื้องแตกเลยนะฮะ สี่พันสี่สิบเจ็ด บาท ไปครับผม เราต้องไปต่อครับ อ่ะ ในส่วนของตรงนี้ผมขอลองของหน่อยละกัน ไป สี่พันห้าไปลูกไป มันน่ากลัวซะจริงๆ จัดไปครับจังหวะนี้ว่าไง คูณ โอ้โห สิบสี่ รอบคูณสองเริ่มต้น สุดยอดจริงๆครับจังหวะนี้ ไปเลย เราต้องเริ่มกันแล้วล่ะ ไป ตัดไหม ไม่ตัดฮะ โอเคครับ มาอย่างนี้ครับ ตัดสิบไปครับ สวยครับผม ตัดถุงเงินไปเจ็ดสิบสองบาทมาแล้วครับ สองร้อยสิบหกบาท และตัดผักกาดไหม ไม่ตัดครับ ตัดคิวไปสามบาทคูณห้าสิบห้าบาทครับ จังหวะนี้ และตัดผักกาดไหม แม่ ไม่ตัดฮะ เฮ้ย ตัดเจไปครับ หกบาทคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองบาท และบวกอีกหนึ่ง free spin ครับ ยาวๆครับ แบบนี้ อื้อหือ สอง free spin โอ้โห เอ มาอย่างสวยอะครับ จะไม่ตัด เอ ให้ เออ ตัด เอ ไปครับผม ยี่สิบสี่คูณเก้าครับผม สองร้อยสิบหกบาท และตัดอะไรอีกไหม ไม่เข้านะฮะ แหม่ตัดเจไปอีกหกบาทนะครับผมคูณสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกและบวกอีกหนึ่ง free spin และจังหวะนี้ไงสิบไม่มานะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากฮะ ให้ ตัดอะไรอีกไหมเอ่ย สิบมาแน่โอ้โห ไม่มาฮะ ตัดโอเคครับตัดผักกาดไปอีกโอ้โหครับช็อตนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาทและจังหวะนี้ตัดอะไรเพิ่มอีกไหมไม่ตัดนะผม แม่ ไม่เป็นไรครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ไปครับผมเราต้องไปต่อครับปึ๊บโอเคครับตัวคูณโอ้โหตัดเจตัดเจไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทอีกแล้วครับช็อตนี้และจังหวะนี้ยังไง ผมนึกพวกไอผมก็นึกว่าสิบมันจะออกมาด้วยแม่ เสียดายจริงๆ ไม่เป็นไรครับผม spin เรายังเหลือฮะ spin เรายังเหลือเราก็อย่าไปกลัวนะครับผม ไปครับยาวไปตัดเจไหม ไม่ตัดเจครับ ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ ยาวครับผมยาว คูเอ้ยบวกหนึ่ง free spin โอเคครับตัดประกาศไปยี่สิบสี่บาทคูณสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดบาทครับและจังหวะนี้ไม่ได้ตัดต่อไหมไม่มีตัดต่อแล้วครับบวกอีกหนึ่ง free spin ครับแม่ เราจะขาดทุนไหมเนี่ยโอเคครับบวกอีกหนึ่ง free spin อีกรอบนึงแล้วครับผมจังหวะนี้ ยาวไปครับยาวไปคูณสิบเก้าแล้วครับบวกอีกหนึ่ง free spin อีกหนึ่งรอบแล้วฮะ แม่เหมือนครับว่าเขายังไม่อยากให้เราเลิกเล่นนะครับจัดไปโอ้โหครับบวกอีกหนึ่ง free spin และสิบมาจังหวะนี้ครับคูณสิบเก้าไปครับหนึ่งร้อยสิบสี่บาทและจังหวะนี้ตัวคูณมาครับผมตัดประกาศไปโอ้โห สามพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทและคูณยี่สิบสามมาโอ้โห เอาเรื่องกระเบื้องแตกสาคูถั่วดำ เกินไปแล้วโอ้โห เนี่ยครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาที่ แอทเก้าสี่ตัวยูฟ่าหรือ แอทเก้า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 ยูฟ่านั่นเองนะครับผมรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เงินเพราะเว็บนี้เขาจ่ายจริงๆนะครับผมแตกหนักแตกเต็มยิ่งแตกยิ่งจ่ายผมรับรองเลยโอเคครับตัดเคมาโอ้โหปิดท้ายด้วยพันหกร้อยห้าสิบหกบาทหรือเปล่าโอ้โหครับ ปิดท้ายหรือเปล่าเนาะโอ้โหถ้าสิบมาเมื่อกี้นะ บอกเลย สองหมื่นแน่นอน แม่ เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับผม โอเคไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ยี่สิบห้ามาแล้วสปินสุดท้าย มาไหมโอเคครับคิวมาคูณยี่สิบห้าอีกร้อยห้าสิบบาทฮะได้ไม่มาอีกไหม ไม่มีฮะ แม่กินเลนพาผมไปถึงดวงจันทร์แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับผมผมพอใจแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ไอคลิปต่อไปนะครับผมจัดไป